สบายดีเขาอ,อวดในดูอวดสมเลยนี่จะเลยเป็นงามมือห่าวมาน้างหูเนาะไปสวนหลังบ้านออกมากงานดีเสื้อบอกคนอื่นเป็นดอกก็นี่อีกคาไม่ขลาบดอกปันใดนะพอหดน้ำาหลายพูดกับเจ้าวะเป็นหน่วยแล้วก็มีนังเป็นดอกออกดอกใหม่ก็มี อาจารย์ว่าไม่ขลางฮดน้ำาหลพุ่ดนี่นะบุเป็นดูกันไลแต่กะถือว่าปีนี้ดกเติบแล้วสิปล่อยให้เพิ่นสุกบุงเห็นดูขั้นสุกหลายเพิ่นจะเป็นแบบใด่นจะออกเป็นดำๆดีไซน์เนาะบุงเลยเห็นดูหน่อยหนึ่งสุกแข็งแล้วต้นนี้ก็เป็นได้นึงตัวนี้ก็เป็นได้นึงเป็นได้ละหน่อย ตัวน้อยก็เป็นถ้าเป็นขึ้นใหญ่มาเมื่อไหร่ก็คือสิได้หลายอยู่เห็ดวายเห็ดวายไว้กินไว้จำนายมาซั้นในอนาคต <c oughs> เพราะว่าหมากม่วงห่าวมะนาวโฮนะเป็นยาเนาะเป็นยาที่แบบว่าเป็นยาอยู่ในตำราเลยเนะี่ยเป็นยาตัวหาสิบสองอสนิทสี่สิบแปดสนิทนต่โอ้โหเห็นบอก อันนี้เน่าละโอเคนี่ซุปๆก็นจะเป็นแบบนี้ละแล้วแบบเอาไปเห็นใบนะเดงแด่งามแต่ว่าเพือนจะส้มแห้งได้ส้มอิลีก็เลยโอเคเอาไ้เห็ดวบงามดีเฮ้บายพูดนะเออนี่ดีนี่ด,ดีขั้นซุปเลยจะเป็นแบบนี้ ไม่ใหญ่น,หนัะเลยนี่ยังบอ่อนเถอะขั้นอันอ่อนก่อนแต่ว่าเพื่อจะสแลวก,ะละกะ็แลวกับฟาดอิลีนะเพราะว่าเป็นยาเนาะแต่ว่ามาร์คเฮ็ดเป็นวายนี่จะดีที่สุดเลยแบบลุงเลือดไปน้ำน,นี่ตัวนี้ก็เป็นลายเออเท่านี้ก่อนเด้อโหตามตอก่อน